การแสดงชุดจับปูเป็นการแสดงที่สร้างสรรค์ขึ้นภายใต้โครงการวิจัย การวิจัยเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่การศึกษาและพัฒนานวัตกรรม การแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้านชุดจับปู กรณีศึกษา บ้านโนนวัด ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จัดทำขึ้นโดย อาจารย์เรขาอินทรกำแหง อาจารย์ประจำโปรแกรมวิชานาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ลักษณะของการแสดงนั้นนำเสนอถึงวิถีชีวิตของชุมชนพื้นบ้านอีสานในการจับปู โดยสร้างสรรค์ท่าทางการร่ายรำมาจากกริยาอาการของปู ร่วมกับวิธีการและกริยาอาการต่างๆในการจับปู ซึ่งการแสดงจะประกอบด้วยฝ่ายหญิงจะแสดงลักษณะท่าทางของปู และฝ่ายชายจะเป็นผู้ดำเนินการจับปู ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงเป็นดนตรีโปงลาง ซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านอีสานที่มีจังหวะกระชับเร้าใจ การแสดงชุดนี้จึงดำเนินไปด้วยความสนุกสนานในท่วงท่า ลีลาการไล่จับ การหยอกล้อของชายหญิง ตามแบบฉบับของวัฒนธรรมชนชาวอีสาน อีกทั้งการแสดงชุดนี้จะช่วยเป็นสื่อหนึ่ง ในกระบวนการสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชน และเป็นอีกสื่อหนึ่งในการอนุรักษ์ สืบสาน ถ่ายทอดวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของคนในชุมชน ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
ยามเมื่อถึงเดือนหกแล้ว ฝนตกมาฟ้าฮ้องลั่น เทิงปูปลาใหญ่น้อยคล้องเล่นน้ำฝน กบอึ่งน้อยโฮแซวฮ้องม่วน เขียดจะหน้าแอแอนฟอน เขียดอีโมแลนนำแท้แล้ว หนุ่มสาวชาวอีสานนั่นไปหาอยากหากิน มีสวิงจอบเสียมหาขุดอีปูน้อย อ้ายสิค่อยขุดให้หล่าคนงามจับให้พี่ เลือกเอาโตดีๆ แกงใส่ผักกะแยงพร้อม หอมกลุ่มทั่วเมือง เลยขึ้นซื่อลือเรื่องเป็นของแสบไทยอีสาน บอกตำนานแห่งวิถี ทุกชีวีมีสุขล้นผู้ฟังเอ๋ย